เพราะของชอบยังไงก็ชอบอยู่ดี ห้ามกันไม่ได้หรอก ตอนที่ สิบสี่ ฮีโร่ของผม ความกังวลเมื่อถึงวัน Orientation ใกล้เข้ามา ทาเครุ เตรียมของที่จะใช้วันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วเหรอ เออ เรียบร้อยหมดแล้ว ยังไงก็ค้างแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะ งั้นเหรอ หืม อะไรวะ ดูเซ็งๆนะ อืม Orientation วันพรุ่งนี้ยังไงก็ไม่สบายใจอยู่ดีนั่นแหละ ค้างหนึ่งคืนกับคนตั้งเยอะตั้งแยะ ก็เลยคิดอยู่นะว่า ถ้าจะรู้กันหมดก็คราวเนี้ย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วล่ะ อืมเหรอ อะไรอะไรมันก็น่าโอเคนะ ทุกคนก็เห็นคึกคักกันน่าดู ไม่มาน่าสนใจหรอกมั้ง อืม มันก็ใช่อย่างนั้นหรือเปล่านะ เครียดไปก็เท่านั้นแหละนะ อย่าห่วงเลย ถึงเวลาจำเป็นขึ้นมาตูจะ จะอะไรนั้นเหรอ เออฮะ เฮ้อ ไม่หรอก ก็ให้คำปรึกษาเหมือนทุกทียังไงล่ะฟะ ขอบใจนะ แต่ว่านะ ถ้าคอยเป็นภาระของทาเครุอยู่เรื่อยอย่างนี้ ก็คงไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะ ก็ไม่อยากให้อันตรายอะไรเกิดขึ้นนี่หว่า นิสัยตรงๆจุดเนี้ย ยังไงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ ไม่เป็นไร ยังไงฉันก็คือผู้ชายนะ แทนที่จะคอยพึ่งพานายอยู่อย่างนี้ กลับกันฉันจะเข้มแข็งขึ้นให้ดู เออ ว่าแต่ไอ้ที่ว่าสำคัญกว่านั้นน่ะ เอ๊ะ โอกาสมันมาถึงแล้วไม่ใช่เหรอ อะอะไรเหรอ แกจะทำเป็นไก่ไปเลยนะ เดี๋ยวไม่ช่วยซะเลยเว้ย หนึ่งคืนสองวันเชียวนะเว้ย แถมยังเป็นกลุ่มด้วย เป็นโอกาสอันดีที่จะได้สนิทกับฟูจิวาระมากขึ้นแล้วนะเฟ้ย แล้วก็บอกความในใจให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยยังไงล่ะ เอ๊ะอะบบอกความในใจ มันไม่ แต่ร่างกายฉันยังอยู่ในสภาพนี้อยู่เลย ให้กลับเป็นผู้ชายก่อนเถอะโว้ย หัวทึบชิบเป๋งเลย พวกเองจับคู่กันได้ ตัวกับโลกนี้จะได้สงบสุขสักทียังไงล่ะโว้ย เพราะอย่างนั้นไปประกบกันซะ พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย เฮ้ย มิสกิ เอ๊ะ ฮึบ เอ๊ะ ลืมของไว้น่ะ ของแกไม่ใช่เหรอ พอดีว่าตัวทำใจกินชาฝรั่งไม่ลงจริงๆเลยวะ อืม พูดอย่างนี้จะมาขอคืนที่หลังไม่ให้แล้วนะ <laughs> อ้าว เชิญจ้า อย่างรสสตรอเบอรี่เนี่ยเซซูชิโร่คุงชอบหรือเปล่า อ่า ครับ ชอบมาครับ อ่ะฮะ โล่งอกไปทีเนาะ หมาฝรั่งแก้เมารถนะจ้ะ บอกไปแล้ว ถึงเป็นการบอกชอบฟูจิวาระซังทางอ้อมก็เหอะ ว่าแต่ได้รับเลือกให้เป็นคณะกรรมการห้องด้วยกันเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีจริงๆเลยนะ แถมยังได้นั่งคุยกับฟูจิวาระซังอย่างนี้อีก ว่าแต่นั่งใกล้ขนาดนี้เรื่องกลิ่นเหงื่อจะไม่เป็นอะไรหรือเปล่านะ อืม อิจิโมจิคุงกับซูซูชิโร่คุงเนี่ยสนิทกันดีจังเลยนะ เอ๊ะ น่าอิจฉาจังเลยนะ มีเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆอย่างนี้เนี่ย <laughs> แต่ก่อนหน้าที่จะมาเจอกันครั้งแรก เป็นคนที่มีแววตาไม่รับแขกจนทุกคนยังกลัวไม่กล้าเข้าใกล้เลยด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกในตอนแรกที่เจอกันมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอก ทั้งที่ตัวเล็กแต่ก็ชอบต่อยตีเป็นประจำซะด้วยสิ กับผมแล้วตอนนั้นก็แค่คิดประมาณว่าเป็นคนที่ไม่น่าคบด้วยเลยละ เอ๊ะ ตัวเล็กตอนเด็กนะนะ อืม ตัวเล็กกว่าผมอีกนะ แปลกใจใช่ไหมล่ะ แต่ต้องทนเห็นเพื่อนข้ามหัวตัวเองไปเนี่ยมันลำบากใจน่าดูเลยนะ เอ๊ะ อิจิโมจิคุงเหรอเนี่ย ใครจะไปนึกล่ะเนาะ มาสนิทกันจริงๆตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ จุดเริ่มต้นน่าจะเป็นตอนที่ถูกแย่งตุ๊กตาตัวโปรดไปโดยพวกเด็กที่ชอบมาแกล้งน่ะ นี่ ไปดึงมันขนาดนั้นมันน่าสงสารออก พอแค่นี้เถอะนะ อะไรกันมิสกิ ให้ความสำคัญกับมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นึกแล้วไม่มีผิดแกเป็นผู้หญิงจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ผู้หญิงนะพวกเราไม่รับเป็นพวกหรอกนะ ที่จริงไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยแท้ๆ เป็นซะที่ไหนกันเล่า ของพนันน่ะ ไม่เห็นจะสำคัญตรงไหนเลยนี่ พูดออกไปอย่างชัดเจนว่าเป็นของที่มีไปก็อย่างนั้นเท่านั้นเอง นี่นี่เจอด้วงตัวอย่างใหญ่เลย ไปป่าทางนู้นด้วยละ เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย ไปดูกันเถอะ <laughs> ร้องไห้ทำไมกันน่ะ ร้องไห้ที่ไหนกัน ไม่มีหรอก ก็ฉันน่ะเป็นลูกผู้ชายนี่นะ อะ หรือว่าเพราะเจ้าตุ๊กตานี่เป็นสาว อ้าวเฮ้ย ของพันนั้นน่ะ ฉันไม่รู้จักซะหน่อย ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ยังไงก็ลืมมันไม่ลงจริงๆ จนต้องออกไปตามหา ไม่อยู่ ไปไหนแล้วล่ะ ทำไงดีล่ะ เฮ้ย ไม่ร่าเริงเลยนะ เป็นเพราะข้าหายตัวไปหรือเปล่า อ้า แม่ตูน่ะ เรื่องเย็บปักถักร้อยเนี่ยถนัดนักเลยล่ะ ขอบอก บางจุดสีอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อยก็จริง แต่บาดแผลน่ะ ถือเป็นเหรียญเกียรติยศของลูกผู้ชายเชนะเฟ้ย อย่าคิดมากเลยละกัน ว่าแต่นายนี่ ชอบอะไรก็พูดออกไปเลยตรงๆสิวะ ว่าชอบน่ะ เพราะงั้นถึงได้ถูกพวกมันแกล้งเอาไม่ใช่หรือไงฟะ เอออืม จะ จะพูด คราวหน้าจะพูดตรงๆแล้วล่ะ ส่งเจ้านั้นให้แล้ว หน้าที่ของตูถือว่าจบสิ้นแล้วล่ะ ไปก่อนนะ นี่ เธอเป็นเด็กแถวไหนหรอ เออแบบว่าพอพูดถึงเรื่องในอดีตแล้วมันก็น่าอายจริงๆนะนะ ฉันนี่มันช่างไม่ได้เรื่อง เออ เอ๊ะ อ่ะ อิจิมาจิคุงเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะ อย่าที่คิดไว้เลยจริงๆนะ เออ อ่ะ อ่ะ อืม จริงด้วย แง่อยู่แล้วล่ะ เป็นคนที่พึ่งพาได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วล่ะ โถ่เอ้ย นี่ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย แต่คิดแล้วก็เป็นคนดีจริงๆนั่นแหละ ผู้ชายที่ได้เนื้อหอมได้ต้องมีเหตุผลอยู่แล้วล่ะ หนกโอ้ย เอาละพวกแก นับแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจนถึงที่พัก คือ orienteering ที่พวกแกรอคอยมาตั้งนาน เรื่องการแบ่งทีมให้รวมกลุ่มและก็จับฉลากได้อยู่ทีมเดียวกันก็แล้วกันนะ โอริสองคืนหนึ่งวันเริ่มแล้ว ความทุกข์ทรมานของมิสกิผู้ยังสงบใจไม่ได้ก็ยังคงดำเนินต่อไป ตอนที่สิบห้า การ orientation ของผม สี่คนครบทีมเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว ตูกับแก ยายเปียก กับฟูจิวาระซังเหรอ ขนาดเอาทุกห้องมารวมกันแล้วยังเจอหน้าเดิมๆอีกมีใครจงใจจัดให้หรือเปล่าเนี่ย ตายจริงคงอยากจะเห็นวิชาเอาตัวรอดในป่าของกอริลลาซังแบบสดๆแน่เลยล่ะค่ะเป็นโอกาสที่สำคัญที่จะได้เห็นชีวิตของสัตว์ป่าโดยตามธรรมชาติยังไงล่ะคะ ใหญ่นี่ สองคนนั้นสนิทมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ เอ๊ะ ดีจังเลยเนาะได้อยู่กลุ่มเดียวกันอีกแล้วนะ โอ้ อ่าเอาอีกเอาอีกสูงอีกสูงอีก อืมไหนไหน การ orienteering ครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนยังมีช่องว่างระหว่างกัน ได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเป็นการเรียนรู้สิ่งสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาการจนกว่าจะถึงเส้นชัยให้ทุกคนร่วมมือกันถ่ายภาพสิ่งของที่กำหนดไว้ให้ได้อย่างนี้นี่เอง โอ้อย่างดอกไม้อะไรเนี่ยอะเหรอรูปร่างแปลกจังเลย แชะ เออ เฮ้ยแจ๋วเลยเลยมิสกิ ถ้าทางฟูจิวาระจะสนใจแกน่าดูเลยนี่หว่าเอ๊ะ ไม่แน่อาจจะใจตรงกันแบบนึกไม่ถึงก็ได้นะเว้ย เออเป็นไรฟะ คงยังไม่รู้ตัวละมั้งว่าฟูจิวาระซังน่ะจริงๆแล้วไปทางนายมากกว่านะ อืมไม่สิคิดมากไปหรือเปล่าใช่ว่าจะรู้ความรู้สึกของฟูจิวาระซังแล้วซะเมื่อไหร่ แต่ด้านทาเครุนี่เดี๋ยวสิยังไง จะไม่ได้คิดอะไรเลยหรือเปล่านะ ลองถามให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยดีกว่า เออนั่นสิจริงๆแล้วต้องมาพูดอย่างนี้ใส่เพื่อนทางนี้ก็ไม่สบายใจเหมือนกันว่ะ แต่ถ้าแกจริงใจมากขนาดนี้แล้วแล้วก็ พูดได้ไม่เป็นไรสินะ เรื่องฟูจิวาระซังน่ะตัวเองก็ชอบเหมือนกันว้า ไม่เอาดีกว่าเรายังไม่ได้รู้สึกคาใจอะไรขนาดนั้นซะหน่อย เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยมิสกิฉันแค่ดึงดูดความสนใจจากเธอในแบบของฉันเองก็พอแล้วนี่นา แก อ่ะนี่มันเออของสัตว์ตามธรรมชาตินี่นา ว้า อย่าถ่ายนะลูกี้จัง
แชะแชะแชะ
ว้าว โหแม่น้ำสวยจังเลยเนาะ ท่าทางทุกคนก็มีกิจกรรมตรงนี้กันหลายอย่างเลยนะคะพอดีเลยแฮะท่าทางพวกเราก็คงมาหาตรงนี้ด้วยเหมือนกันแหละ จำ ดูสิมีปลาด้วยล่ะ โอ้นี่มันปลาอายุสินะ ลองจับดูดิมะเนี่ย เอ๊ะแต่เราไม่มีตะข่ายนะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ถ้าเป็นอิจิโมจิคุงแล้วก็ ต้องจับปลาด้วยเทคนิคระดับเดียวกับหมีได้แน่ๆค่ะ แค่สองสามตัวเอง ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะมั้งคะ ใหญ่นี่มันจิกกัดได้ทุกเรื่องเลยแฮะ พับพาสิ เดี๋ยวตูจะจับให้ห้าตัวเลยคอยดู รองเท้าถือโอกาสร้านไปด้วยเลยดีไหม เอ๊ะ ต่อให้เป็นผู้ชายก็เถอะ นึกแล้วว่ายังไงก็ต้องคิดมากอยู่ดีนั่นแหละจ้ะ โอ้ อุมิโกะซัง ตรงนี้ก็มีดอกไม้หน้าตาแปลกๆด้วยล่ะ เอ๊ะ ไหนๆ อืม ทั้งที่สภาพเอขนาดนี้แท้ๆ ฟูจิวาระซังเนี่ยใจดีจังเลยนะ แม่น้ำนั้นเหรอ คิดถึงจังเลยแฮะ <laughs> เย็นจัง เฮ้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  อืม อย่า <laughs> ประมาทไปนะมิสกิ ช่องว่างเพียบเลยว่ะ อ่า น้อย ก้นเปียกไปหมดเลย เอาเอาเอาเหอะ แค่ด้านหลังก็คงไม่ต้องคิด เอ๊ะ เอ๊ะ เออ ซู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 ชิโร่คุง ฟูจิวาระซัง จริงสิ ยังไงก็ต้องปกป้องผู้หญิง เออ มิสกิ ใจเย็น ใจเย็นๆ แล้วค่อยๆถอย ว้า เพิ่งเคยเห็นหมูป่าตัวเป็นๆก็ตอนนี้แหละ ตูก็เหมือนกัน ขืนเอาแต่หนีไปเรื่อยๆแบบนี้ โดยที่ไม่ทำอะไรสักอย่างแล้วก็ <laughs> คงกลัวสินะครับ เจ้าบวชมนุษย์ ไม่ได้รู้เลยว่าที่จริงแล้วอีกาแปลงร่างมา โทษทีนะ นี่เป็นคำสั่งของโลกิ เลยทำให้พวกแกต้องพบกับก้นบึ้งแห่งความน่ากลัว เอาไปแดกซะ โอ้ย อ่า โดนต่อยเลย เจ็บเลย ไอหมอนี่มันใช่คนหรือเปล่าฟ้า โอ้ได้ผลหรือเปล่าวะ เออ เยี่ยม ชนะแล้วตอนนี้ละอะ ทาคิรุ เอ๋ ว้า เพื่อนซีทั้งสองล้วนหล่น หรือว่าทั้งสองคนจะหลุดออกจากกิจกรรม Orientation ซะแล้วล่ะ ตอนที่สิบหก การหลงป่าของผม อ้าว action พรุบ ตูม นึกว่าไม่รอดซะแล้ว จริงสิ แล้วทาเครุล่ะ ว้า เอ่อเฮ้ย อย่ามาตายในที่แบบนี้เชียวนะ อ้าวฮึบ อ้าวฮึบ เออ เสียขวัญอย่างแรงเลยเว้ย ถ้าไม่ใช่ตูคงตายไปแล้วนะเนี่ย สูงกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ดีว่าระหว่างทางได้ต้นไม้ช่วยลดแรงกระแทกเอาไว้น่ะ คิดว่าเราตกมาไกลถึงไหนกันล่ะ จะ จะไปตรัสรู้เหรอ ก็เล่นวิ่งไม่คิดชีวิตอย่างนั้นน่ะ อันดับแรกเริ่มเดินกระดอนเถอะ อะ เอ๊ะ อืม เอ้ย เก็ตแล้วละมั้งเนี่ย ท่าทางจะไม่ใช่กระดูกหักนะ จิบจิบหน้า ของแค่นี้ทนได้สบายมากเฟ้ย จะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า เราอยู่ตรงนี้จนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึงเหอะ ในเวลาแบบนี้เราอยู่เฉยๆดีกว่า เดินไปตายเอาดาบหน้าซะด้วยสิ อืม เดิมจะอึมั่งละตกน้ำมั่งละซวยอะไรได้ขนาดนี้เชียวนะวันนี้เนี่ย เออ เอ็งซวยชิบเป๋งเลยวะ ฮึบ ยี่ เดี๋ยวสิเว้ย เอ๊ะ คือแก้ผ้างี้ แกจะไม่แย่เอาเหรอ พูดออกมาได้ยังไงกัน ไม่ถอดเดี๋ยวก็ได้เป็นหวัดจนได้ไม่ใช่เหรอ แถมผู้ชายด้วยกันอีกต่างหากอย่าคิดมากเลยนะ อีเออเออ ไอเรื่องนั้นอ่ะก็ใช่หรอกเอาเว้ย แต่ เอออีเอ้า ใส่ซะ แล้วทาเครุล่ะ ถ้าแกพ่ออย่างนั้นก็ได้เป็นหวัดได้เหมือนกันละวะ หุบปากแล้วใส่ซะ เอ๊ะ อืม ทำไมมันเงียบจังวะ อืม ท่าทางแถวนี้ก็มีแค่พวกเราเท่านั้นนั่นแหละนะ ถ้าไม่มีใครหาเราเจอก็คง เออ อืม <laughs> ก่อนอื่นระหว่างที่รอความช่วยเหลือน่ะ ยังไงก็คุยเรื่องที่มันสดใสกว่านี้ก็หน่อยเหอะ เออ นั่นสิเนาะ เอ๊ะ เออ เลือดน่ะ หืมอ๋อ สงสัยจะฉีกตอนที่ตกหล่นมาละมั้ง เออ รอแป๊บนึงนะ เฮ้ย เอานี่ ต้นโมโยกิ ยังจะหามาได้อีกแฮะ ผ้าเช็ดหน้าก็ใส่ของฉันละกันนะ มันมีสรรพคุณในการห้ามเลือด แค่นี้เหยียบเลือดก็หยุดไหลแล้วล่ะ พอดีเห็นเขียนไว้ในหนังสือน่ะ นี่แกอ่านหนังสือแบบนั้นด้วยเหรอ ทั้งหมดนี่เพื่อการโอริเทนนิ่งเหรอฟะเนี่ย เสียดายว่ะ ก่อนหน้านี้ที่ตูโชว์ฟอร์มเท่ไปเนี่ยไม่มีความหมายเลยซะงั้น อย่าพูดอย่างนั้นเลยนะ นี่ก็ถือช่วยไว้เยอะแล้วนะ เอ๊ะ ยิ่งดูเท่าไหร่ ชักจะเริ่มแยกแยะไม่ถูกขึ้นทุกที มิสกิเอ้ย จริงๆแล้วแกเป็นผู้ชายหรือ เป็นผู้หญิงกันแน่วะ เสร็จแล้ว อืมนะนี่ ฮะ ทาเครุ ตอนที่คุยกับฟูจิวาระซังน่ะ คิดยังไงบ้างเหรอ เอ๊ะ ฮะ ฟูจิวาระ เอ่อ คือก็อย่างเช่น ถึงไม่ได้อยู่เคียงข้าง แต่แค่ได้เห็นก็ดีใจแล้ว ตอนคุยก็รู้สึกใจเต้น เหงื่อก็เริ่มออก อยากสัมผัสอยากจับต้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหรอ อืม ถ้าบอกว่ามีล่ะ เอ๊ะ สงสัยคิดว่าอย่างนี้ก็คงใช่ สิ่งที่เรียกว่าความชอบแล้วล่ะ ฮะ เอ๊ะ หรือก็คือ ตู ตู ไม่เว้ย เอ๊ะ เรื่องพันนั้นไม่มีทาง เป็นความชอบไปได้หรอกเฟ้ย เออ นี่ตู แอบชอบมิสกิเข้าแล้วเหรอวะเนี่ย ความรู้สึกน่ะเข้าใจแต่ แต่ แต่มัน